เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะเตเน มิคาทาเย ตันตะระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อามันเตสี เท เทวะเม ภิกขเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุงขัลลิกานุโยคี หิติหิโนคัมโมโปถุชะนิโก อะนะริโย อนันสะ ทะสัญหิโต โย จายังอาตะกิระมาทานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสัญหิโก เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาปฏิปทาต ถาคะ เตนะอภิพุทธาจักขุงกรณียายะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสันวัตติ กรมาจะสาภิกขเว นัตติมาปฏิปทา ตถาคะคะเตนะอภินสัมพุทโธสัมพุทธาจักขุงกรณียายะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมังมัคโค เสยยะทีตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัม วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอโยโขสาอภิ อภิ ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาทะถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุงกรณียามยะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสันวัตติ อิทังโขปนัง ภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกชราปิทุกขามรณันปิทุกขังโสกะ โสกะปะริเทวทุกขโมมะนุสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโขยัมปิชังชะระภะติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปุญจะปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันตหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตันตราตันตราภินันทินีเสยยะทีทังกามะตัณหาภวะตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปะนัง ภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตันตหายะอเสสวิคาวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสัน โคมุติอนาระโย อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอะยะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมังโคเสย ยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายากาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจ สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเย ยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัน สัง ฉิกาตัม พันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจ จังสัญชิกะ ตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันพันเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญา ณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธทคามินีปฏิปทาอริยสัจจัน สัจ สัจ จันภาวิตันติเม ภิกขเว บุพเพอนานุสุนเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิ ทิ อิเมสุ จะตูสุอริยสัญเจสุเว วันติป ริวัฏทังทวาทสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเว สะเทวเกโลเกสมามะเกสพัมมะเกสันสมณพรัมมยิกายิ นิยาปชายะ สะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภินสัมพุทโธปัญจายาสิง ยะโถตะโขเม ภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัญเจสุเอวันติ ปริวัตตังทวาทสาการังยาถาภา ภูตังยาทะทัสสนังสุ วิสุตตังอโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สะ เทวเกโลเกสมามะเกสพัมมะเกสัสสะสันสมะนะพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภินสัมพุทโธปัญจ ปัญจยาสิง นานันจะปนเมทัสสนังอุป ปาทิ อะ ปุมเมอะปุมอกุป ปาเมวิมุตติ อะยะมัตติเมมัตติมาชาติ นัตถิธานิปันนัตภ โวติ อิทะมะโวจะภะคะวา อัฏฐมานมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะโวภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปะนะเวยากะระนัสสมิง กัญญมานายายัสสมาโตกันโกธัญญัสสะวิระชันวีตะมะรังธัมมะจักขุงอุทปาทิยันกิจจิสมุทยังธัมมังสัน พันตินิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก กุมมาเทวาสันทมนุสสาเวสุงเอตัมภคว ตา พาราณสียังอิสิปะเต ปะตะเน มิขทาเยอนุต ตะสังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปะทิ วัตติยังสมาเนนวาพรัมมะ เนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมมนุตวาเก นะจิ วาโลกัสมินมินติ กุมมานังเทวานังสันทัสสุตาสัตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธะ สันทมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิ ธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสันทมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัพมังสุตวา ยามาเทวาสันทมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ดุสิตาเทวาสันทมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธัสสุติวา นิมมานรตีเทวาสันทมนุสสาเวสุงนิมมานร ตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรานินิมมิตวาส วัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรมิ นิมมิตวาส วัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสันทมานุสาเวสุง เอตัมภควาตังพาราณสียังอิสิปตะเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตัง อัปปทิวันติยังสมะเนนานะ วาธัมมะเนนะวา เทเวนะวามะเรนะวาธัมมะนะวาเกเจเก นะจิวาโลกัสมิงติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุ หุ เตนะยาวะธัมมโลกาสันโธอัพภุคะ คันจิ อะยัจจะทาสะ สหัสสีโลกธาตุงสัมกัมปิสัมกัมสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปมาโนจะ โอโล โอราโรโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอิ ติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกธัญญาอายาสิวาตโกโกธัญโยติอิติหิติ อายัสสะมะโตโกธัญญัสสะ อายาโกธัญโยเตวะนามังอโหสี